เรามาต่ออยู่ที่วัดมหาธาตุ อำเภอเมืองจังหวัดนครพนมต่อนะครับ นี่คือวัดที่ค่อนข้างจะดูอลังการ งานสร้างนะครับ ก็มีองค์พระธาตุพนมจำลอง มาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะครับ แล้วก็มี การสร้างประติมากรรมอย่างสวยงามมากครับ ดูจะพากันเดินรอบๆแล้วกันนะครับว่า ไม่ได้ขึ้นไปบนโบสถ์เลยนะครับ ดูครับเป็นแค่บริเวณรอบองค์พระธาตุจำลอง นะครับ ก็มีสิ่งประติมากรรมมากมาย นะครับ โอ้ ไม่มาก็ไม่เห็นนะครับเนาะ สาธุสาธุ อันนี้หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเถระหลวงปู่มั่นโอ้ย สาธุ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 หลวงปู่มั่น อ่าเกจิอาจารย์ใหญ่ภาคอีสานครับ สาธุได้บุญ บารมีที่ได้มาพบกับท่าน อันนี้ก็ แค่ตรงนี้ก็ถ่ายทำกันจน สวยงามอลังการมากครับ แต่ละคลิปจะยาวหน่อยนะครับ แต่ละคลิปต้องใช้เวลาเพื่อเก็บภาพสวยๆให้กับท่านครีเอเตอร์ทุกท่านได้เห็นนะครับ สวยงามอลังการมากครับ อันนี้แค่เดินรอบองค์พระธาตุเล็กๆนี่นะครับ พระธาตุพนมจะขนาดไหนนะครับ อืม